five Minute Podcast brought to you by
หยุดพักวางแผนเพื่อไปต่อกับ Mission to the Moon Retreat Planner สองพันยี่สิบสาม สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ Official at Mission to the Moon สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้บทความจากคุณ Eve Arnold นะฮะ ชื่อว่า we get to twenty-seven thousand three hundred seventy-five days average on this planet นะฮะ make them count ก็คือเรามีเวลาอยู่บนโลกนี้ประมาณสัก สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าวันเท่านั้นนะ ทำให้มันคุ้มค่าหน่อยนะครับทำยังไงนะฮะอันที่หนึ่งผมว่าเรื่องนี้สำคัญมากจริงๆคือเปลี่ยนมุมมองต่อของที่เกิดขึ้นจากเราโดยพยายามใช้คำว่า zoom out จากของเล็กๆเขาบอกว่าเวลา zoom out zoom in เนี่ยทำแบบนี้นะลองถอยกับลองลองถอยมาแล้วใช้เลนส์ของห้าปีดูตอนนี้ปัญหาที่คุณกังวลอยู่สมมติเนี่ยนะฮะตอนนี้คุณกังวลเรื่องอะไรสักอย่างอยู่รู้สึกว่าโอ้โหโลกฉันกำลังพังทลายเพราะไอ้เรื่องนี้นะถามว่าอีกห้าปีเนี่ยคุณจะยังกังวลเรื่องนี้อยู่ป่ะเรื่องส่วนใหญ่ที่กังวลอยู่วันนี้อีกห้าปีเนี่ยเราจำไม่ได้ด้วยซ้ำคือถ้าเกิดกังวลเรื่องงานอยู่นะอีกห้าปีเราจะจำตำแหน่งงานตอนนี้ไม่ได้ด้วยซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้อง worry อะไรนะครับแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดนี่สองคือว่าใช้การออกกำลังกายให้เป็นให้เป็นสรณะของชีวิตใช้คำนี้แล้วกัน คือไม่ใช่ออกกำลังกายแบบไปฟิตเนสต่างๆนานาแต่ว่าเคลื่อนไหวตัวให้เยอะมนุษย์เราถูกออกแบบมาแบบนั้นจริงๆนะแล้วหนึ่งในเคล็ดลับคนที่อายุยืนแข็งแรงมีความสุขต่างๆนานาคือเขาเคลื่อนไหวตัวเองเยอะนะครับมี mobility สูงๆข้อที่สามใช้เวลากับคนให้ถูกเขาบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยใช้เวลา กับคน ผิดเยอะผิด proportion เยอะคนที่สำคัญจริงๆเราใช้เวลาเขาน้อย คนที่ไม่สำคัญเราใช้เวลาเขาเยอะ แล้วใช้เวลากับสิ่งที่ไม่สำคัญเลยเช่นการไถโทรศัพท์พวกนี้นะเยอะมากนะฮะ ข้อที่สี่นะครับเขาบอกว่า ให้อภัยเรา มีเวลาน้อยเกินกว่าที่จะ ที่จะฝังใจเจ็บกับเรื่องอะไรต่างๆข้อที่ห้าโฟกัสกับชีวิตที่คุณอยากได้คือเราชอบชีวิตแบบไหนพยายามทำชีวิตแบบนั้นให้เกิดขึ้นนะครับไม่ต้องรอนะฮะทำทีละนิดทำทีละนิดแล้วก็ค่อยๆทำนะฮะมันไม่สามารถที่จะรอวันนึงแล้วบอกว่าฉันจะเริ่มใช้ชีวิตแล้วแบบนี้คือเราต้องค่อยๆใช้ชีวิตที่เราชอบเราเรารักไปเรื่อยๆนะครับมันอาจจะทำไม่ได้ทุกวันแต่ขอให้ได้วันละนิดนึงก็พอแล้วนะครับเพื่อนผมเคยเล่าให้ฟังนะบอกว่าเนี่ยมันเป็นคนที่แบบคือความฝันเลยเนี่ยคือไปขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามเอ่ออะไรนะข้ามประเทศอเมริกาขี่ฮาร์เลย์นะฮะข้ามประเทศแบบเป็นหลายหลายเดือนอะไรเงี้ยคือคนเรามันจะมีความฝันไม่เหมือนกันนะผมนี่ กับมอไซค์นี่ไม่ได้เลยนะแต่บอกว่าเนี่ยมันก็ไปไม่ได้มันอยู่ทำงานอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยนะฮะจะไปลาไปได้นานขนาดนั้นได้ยังไงแต่ว่าวิธีการก็คือว่า เขาก็มีมอไซค์ของเขาใช่ไหมเขาก็จะออกมาขี่ ตอนเย็นๆนะฮะแล้วเขาเลือกขี่ไปทางที่ที่ไม่มีคนอะประมาณสัก ยี่สิบนาทีขี่บนมอเตอร์เวย์ขี่ขี่แบบบนอะไรนะ ไอ้ถนนที่มันไม่ค่อยมีคนเนี่ยถนนตัดใหม่แถวบ้านเขาอะนะฮะเขาบอกเนี่ยเขาเขาใช้ชีวิต ไอ้ยี่สิบนาทีนี้มันยี่สิบนาทีที่มีความหมายมากสำหรับเขาเพราะว่ามันเป็นการใช้ชีวิตในความฝันชีวิตที่เขารักเนี่ยทุกวัน นะฮะเสาร์อาทิตย์ก็ขี่นานหน่อยอะไรเงี้ยมีเวลาก็ออกทริปหน่อยแล้ววันหนึ่งเขาจะไป หกเดือนไปฮาเล่อยู่อเมริกานั่นแหละนะฮะ ต่อมาก็คือว่าแต่อย่าลืมว่าชีวิตของเราเนี่ยนะครับต้องใช้เดี๋ยวนี้เริ่มต้นเดี๋ยวนี้เลยทุกวันมีความหมายหมด สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าวันนี้เพราะฉะนั้นแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันจันทร์ meeting เยอะแยะ เราก็ต้องใช้ชีวิตให้ได้ทำยังไงใช้ชีวิตได้อยู่กับปัจจุบันนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับหาเวลาทำสิ่งที่คุณกลัวนะอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกกลัวกังวลใจที่จะทำเช่นบางคนบอกว่าอยากปีนผาแต่กลัวเนี่ยอันนี้ลองทำดูนะฮะบางทีมันจะช่วยเปลี่ยนมุมมองของชีวิตเลยบางทีคุณจะ คุณจะกลายเป็นคนที่เสพติดความท้าทายไปเลยนะครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
five Minute Podcast Presented by
หยุดพักวางแผนเพื่อไปต่อกับ Mission to the Moon Retreat Planner สองพันยี่สิบสาม สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ Official at Mission to the Moon